อ่ะสวัสดีครับ มาพบกับบ่าวมิคพาทัวร์นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวมิคพามาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านบากนะครับเนาะ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับผม <laughs> ออกจากเดชอุดมกันแล้วมันหนีตอนนะครับเนาะ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์อังคารนะครับเด้อแต่ว่าอาทิตย์นี้มันเปิดวันจันทร์มื้อเดียวนะครับเนาะ งัวควายหลายครับผม เพิ่นเปิดสิบโมงนะครับเนาะปิดค่ำๆครับผม อันนี้เป็นภายนอกตลาดนะครับเด้อมาเขาข้างในนะครับเนาะเป็นรอบรอบนอกครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับเนาะเดี๋ยวแดดแล้วครับผม ก่อนจะเบิ่งคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวมิคครับผมให้บ่าวมิคมีกำลังใจในการไปตลาดงัวต่อไปนะครับผม อืม ก่อนที่เขาไปเบิ่งนะครับผมก็ฝากของดีนะครับผม อาหารเสริมงัวนะครับผม สำหรับงัวแม่ลูกอ่อนนะครับเนาะ อยากงัวเป็นสัตว์เร็วนะครับผมบ่เกินสามเดือนได้สมอีกรอบครับผม อ่ะ ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันเลยครับ
สิ่งที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงวัวแม่ลูกอ่อนหรือวัวแม่วัวหลังคลอดก็คือเสริมวิตามินและแร่ธาตุนะครับ เพราะว่าหนึ่งวัว ลูกวัวนะครับกินนมทำให้แม่วัวเนี่ยขาดวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ถ้าเขาขาดวัวเขาจะผอมนะครับแล้วก็จะไม่ ทำให้วัวไม่กลับสัตว์นะครับนะสิ่งที่ต้อง มีก็คือวิตามินนะครับนะปึ๊บ อ่ะมิกเซอร์คาวนะครับตัวนี้นะครับกินทุกวันทุกเย็นนะครับไม่เกินสามเดือนสามารถผสมได้แน่นอนนะครับเป็นสัตว์ผสมได้นะครับใครสนใจก็ลอง สอบถามมาได้เลยนะครับ
อ่ะครับผมมาเบิ่งตัวแรกนะครับเนาะงัวแม่สาวครับผม <laughs> ลมสีแห้งจังหน่อยนะครับเด้อ เบิ่งครับผม สวยแดงดีครับผม หนาแล้วพอเนาะหนาแล้วครับผม สูงนี่ประมาณเท่าไหร่พอร้อยสี่สิบป่ะครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเลยครับ
บวกนะพอเนาะ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้านะพอเนาะประมาณนี้ครับผม อืม ท้องแล้วพ่อ
ท้องนะครับสี่เดือนกว่านี่
ท้องสี่เดือน ท้องเจ้าบูโน่นะครับผม ใบหลอดครบนะครับเด้อ ท้องสี่เดือนกว่าครับผม
ที่ยิบเก้าหอดห้าเดือน
นี่นะครับเด้อ
งัวผสมเอง
อืมชมเองนะพอเนาะ
ผสมเองทั้งสองตัวเลย
ติดแน่นอนนะพอเนาะตัวนี้
นี่คือตัว
กระทบจะหน่อยนะพอเนาะติดหูจะหน่อยนะครับ อืมโบดนะครับเด้อตัวนี้ <laughs> อยากออกกล้องครับผม <laughs> อืมมีตรงนี้ยังพอนี่ เบื้องตีนนะครับเนาะครับผม นี่นะครับเด้อ นมซีครับผม สวยครับผมโอ้มันนี้ลมแห้งนะครับเนาะ เบื้องไทยนะครับเนาะ ก็บ้านเต็มมาไหนนะครับเนาะ ท้องแรกครับผมท้องสี่เดือนกว่าก็เริ่มที่เขาหาเดือนนะครับตัวนี้ สวยครับผมเท่าไรพอตัวนี้
ตัวนี้อยากเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ เปิดเจ็ดหมื่นนะพอเนาะราคาห้องนะพอเนาะ
ครับราคาห้อง
ต่อรองเลยครับผม ตัวนี้ครับเด้อ ลมแห้งจะหน่อยขออภัยนะครับเด้อ <laughs> โอ้งามพ่อยืนง่ายแม่งนิ่งดีคุณเสือกแล้วพอเนาะ นี่ครับผม เจ็ดหมื่นนะครับเนาะใส่พออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับเนาะ
แม่สาวคือกัน
แม่สาวท้องก็พอ
ท้องสี่เดือนกว่าคือกัน
ท้องสี่เดือนกว่าคือกัน
บ่มัน
โอ้เจ้าซุปเปอร์แมนนะครับผม ใบหลอดครบนะครับเนาะ นี่ครับผม วันสมวันขอดครับผม
ครับผมที่เก็บ
อืมมีหน้าได้ลูกนะพอเนาะ
แม่นครับ
ขออนุญาตนะครับเด้อ ความสูงกับจะได้เรียกกันนะพอเนาะ
ครับต้นร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบบวกครับผม ขออนุญาตนะครับเด้อ เบื้องไต่ครับผม เบื้องแข้งขานะครับเนาะ สวยนะครับเนาะ
ลูกแรกมาตาเซิร์ฟ
อืม ลูกแรกครับผมสมหลอดด้วยตัวนี้
ถ้าได้เกี่ยวตัวละคู
อ๋อได้แถวตัวละคูนะพอเนาะ
แม่นเมื่อสามปี
เปิดจะบาทพอตัวนี้
ตัวนี้เปิดหกสิบ
หกสิบ อืม เบิ่งครับผม เบิ่งนะครับเด้อ ลมแห้งจะหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับผม สมส่วนนะพอเนาะสวย หกสิบพ่อมาใส่ครับพ่อ
มาแต่ยโส
ยโสอำเภอใดพ่อ
นี่แหละครับอำเภอเมืองอำเภอเมืองห้องนี่แหละครับ
อำเภอเมืองนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อซื้อหยังครับ
ชื่อเดชาครับ
ในหอยเดชานะครับเนาะ นี่เบอร์ติดต่อมาพ่อ
นี่ครับศูนย์แปดสี่
ขอ ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองนะครับเนาะ
ครับ
ซื้อมาขายไปปะครับพ่อ
ครับ อันนี้มันเลี้ยงไว้โดนแล้วสองตัว
ถ้า อืม
เอามาทับเอง
ตลาด ตลาดเพิ่งเปิดนะพ่อเนาะ
ครับตลาดเพิ่งเปิด
อ่าครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะสามารถติดต่อพ่อได้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ถ้าบ่ได้ซื้ออยู่นี่ก็ไปเบิ่งอยู่ของได้นะพ่อเนาะ
ได้ครับ
อยู่ของมีอีกบ่ครับพ่อ
บ่ครับมีสองตัวนี่
มีสองตัวนะครับเนาะ กะ ง้อทองแล้วครับผมทองสี่หาเดือนแล้วครับผมจะน้อยได้ได้ได้ลูกนะครับเนาะมาลุ้นมาตัวผู้ตัวเมียครับผมอันนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับพ่อครับ นี่นะครับเด้อ สวยครับผมตัวเจ็ดสิบคะแนนนี่โบดงามแห้งนะครับเด้อ โบดเต็มครับผม อืม อ่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะใกล้ๆกันครับผม หนาใหญ่ลามเลิกครับผมตัวนี้ โอ้ยอ้วน เต็มเลยครับผมแน่น โอ้ยสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบห้าพี่ ร้อยสี่ร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะบวกลบครับผม โดยประมาณนะครับเด้อโอ้นิ่งดีครับผมคุณเสือก ให้ลูกเราตัวหนึ่งนะครับเด้อตัวสองในท้องครับผม มีตำหนิป่ะครับนี่
บ่ครับ รับประกันทุกอย่าง
รับประกันนะครับเนาะ นมซีปกติ อืมนะครับเด้อ เบิ่งไตครับผมเบิ่งแข้งขาครับผม โอ้ยใหญ่ ใหญ่นะพี่น้องตัวนี้นะ หางนี่ยาวครับผม สวยครับ พยายามเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งนะครับเด้อ สวยครับผมสูงใหญ่นะ เต็ม เท่าไหร่พี่ เปิดเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น โอ้ยครับผม ราคาห้องนะครับเนาะ สมสไลด์ไปครับนี่
กาเลต
อืมกาเลตนะครับเนาะ เค เอฟ หกแปดครับผม ใบหลอดครบแล้วพี่เนาะ
ครับ
ครับผมสำหรับคนสนใจด้วยครับเด้อ
ครับหลอด
นี่ครับผมทองจะเดือนแล้วครับ
สามเดือนครับ
อ๋อทองสามเดือนทองใหญ่แล้วครับผม <laughs> เหมือนแล้วครับเด้อ แปดหมื่นนะครับเนาะราคาห้องครับผมต่อรองได้อีก โอ้ยลมแห้งครับผม <laughs> สนใจนะครับเนาะ ครับผมพี่ซื้อยังครับ
ชื่อเจมส์ครับ
ชื่อเจมส์
ครับ
อยู่ไสครับพี่
อยู่พนมไพรครับ
ไม่ไสครับ พนมไพรอ๋อร้อยเอ็ดนะครับเนาะ สะดวกให้เบอร์ติดต่อป่ะครับพี่
สะดวกอยู่ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แปดหกสี่เก้าครับ
แปดหกสี่เก้านะครับเนาะ สำหรับคนที่อยากได้นะครับเด้อตัวนี้แปดสิบคะแนนครับผมราคาห้องต่อรองได้นะครับเนาะ อืมสวยครับผม งามครับผม ไปเร็วๆนะครับน้องงัวไหลครับผมแล้วก็ลมแห้ง <laughs> ขอบคุณมากครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับอ่ะ ครับผม
ตำบลโนราชเนี่ย
สำหรับคนที่อยากเบิ่งนะครับเนาะงัวเท่างัวโบนครับผมตัวนี้โอ้ยไงครับผม แน่นเต็มนะ ลามเลิกโอ้ยครบทุก <laughs> สูงนี่ประมาณประมาณ ความสูงนี่ประมาณร้อยห้าสิบพอพอบ่
มาอยู่นะครับร้อยห้าสิบเนี่ยมาอยู่เลยคันว่าหลายกว่านั้น
บวกลบแล้วพอเนาะ แน่นนะผมเต็มดี เบิ่งถ่ายนะครับเด้อเบิ่งถ่ายยังครับผม โอ้ย สูงไงหนาเต็ม มีตำหนิบ่พ่อ
บ่มีบ่มีครับ
บ่มีนะพ่อเนาะ แขวออกครบแล้วนะครับเด้อขึ้นแล้วครับผม แม่สาวพ่อ แม่สาวนะครับผม
สาวมาให้ไหนลูก
ว่าในลูกแล้วครับเนาะเบิ่งครับผม
สองหวานนี่สองแสนแปดบอกเขาแล้วเนี่ยสองแสนแปด
อืม โอ้ลมแห้งครับผมมื้อนี้ <laughs>
แสนแปดตะคุณมันเนี่ย
อืม
ตัวหวาน
โอ้ยงามพ่อ
ต้นตำรับมันตะคุณนี่ว่าตัวหวาน
อืม
หวานดูร้านไส้หมุนเนี่ยครับเนี่ย
ครับผม
นี่แหละ
ตอนนี้เปิดตัวไหนพ่อ
ตัวนี้แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้า ราคาห้องแล้วพ่อเนาะ
ครับครับบ่ทอนทองบ่ทอง
ราคาห้องต่อรองได้
ราคาห้องต่อต่อได้ครับต่อได้ครับ
ครับผม
ต่อได้ลดได้นิดหน่อย
ถ้าบ่ต่อนี่พ่อสิขายง่ายนะพ่อเนาะ
ครับครับครับต่อนี่บ่ได้บ่ได้เมียบ้านดอกสิได้นอนนำกันบ่ล่ะ
<laughs> ต้มไก่นะพ่อเนาะ
เบียร์ให้กินละหลายนะ
โอ้
แปดสิบห้า
<laughs> แปดหมื่นห้านะครับเด้อราคาห้องครับผมต่อรองได้
เอาเอา
อยู่ของมีอีกบ่ครับพ่ออยู่ของมีอีกบ่ครับ
มันมีแต่เท่านี้เองกัน
อ๋องัวเหล็กอยู่ของได้ครับ นี่ครับผม แน่นหนาใหญ่เต็ม
ใหญ่สูง
ผมว่ามันงัวผูนะเนี่ยไม่ไก่เป็นไงเนาะ <laughs> เบิ่งนะครับเด้อ ใหญ่ครับผม
คนขายจังบ่แม่
<laughs> อ่ะพ่อซื้อยังครับ
พ่อซื้อประเสริฐครับอาจารย์มาโทษทำไมโทษทำไม
พ่อประเสริฐนะครับเนาะ
ครับประเสริฐบ้านสุหวานนะครับสองสี่บ้านสุหวานนะครับตำบลนุราชอำเภอไทรมูลจังหวัดยโสเนี่ยครับ
ครับผม
อ่าโทรศัพท์ไม่แล้วนะ
มีเบอร์ไหมครับพ่อ
โทรศัพท์บอกมานะ
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าแปด สามสี่สามเก้านะครับเนาะ สำหรับคนที่อยากได้ครับผม
ครับครับผู้อยากได้ก็มาด่วนรถครับ
แม่โบสนะครับเนาะตัวนี้
แถวกาฬสินธุ์นะเขาอยากได้กาฬสินธุ์
อืม แม่นอยู่ครับพ่อ งามนะครับเนาะตัวนี้ ถ้าสมทองแล้วพอเนาะสักหกเดือนเจ็ดเดือนแปดแสนนี่นี่
แปดสิบห้านะครับ
โอ้ยงามครับผมตัวนี้ อ่ะสำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะสามารถติดต่อพ่อบันไดครับผม ครับผม
จำเป็นที่ใช้เงินนะ
<laughs> ครับผมไปไปดูตัวต่อไปกันเลยครับอ่ะครับผมมาเบิ้งงัวทองนะครับเนาะ วันนี้จะเบิ้งงัวทองอย่างเดียวครับผม <laughs> งัวทองงัวแม่ลูกครับผม ตัวนี้นี่ความสูงประมาณร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้านะพ่อเนาะ บวกลบครับผม ตัวนี้สมแล้วนะครับเด้อ สมพริกแดงนะพ่อเนาะ ใบหลอดครบนะพ่อเนาะ ผ่านรอบเรียบร้อย ติดแน่นอน ปืนนะครับเด้อ นี่ครับผม นมสีแยกลูกไว้เมื่อเช้าอ่ะ
แยกลูกของไหนไหน
แยกลูกมาหันครับผม <laughs> นี่นะครับเด้อ แต่ลมแห้งนะครับเนาะมันนี้ขออภัยครับผม มันนี้ลมมันแห้งนะครับเนาะ แน่นดี เบิ่งครับผมเบิ่งตีนเบิ่งแข้งขาเบิ่งหางนะครับเนาะ เครื่องโบสนะผมนี่ อืม งามครับงาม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  เบิ่งนี่ครับเด้อ นิ่งดีนะพ่อเนาะ คุณเสือกนะพ่อ จับได้บายได้ครับผม ท้องสองเดือนพ่อว่า แต่ว่าท้องใหญ่นะครับ โอ้อ้วนดี ลามเลิกดี เปิดตอนไหนพ่อ พ่อเปิดสี่หมื่นนะครับเด้อตัวนี้ สี่หมื่นนะครับน้องงัวทองนะครับเด้อ งามครับผมตัวนี้ให้ลูกแล้วสองตัวนะพ่อเนาะ ตัวสามในท้องครับผม โอ้ยสี่หมื่นนะผม ลูกพริกแดงนะครับเด้อสมลูกพริกแดงไว้นะครับเนาะใบหลอดครบครับผม ไปเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ ราคาพอฟังครับผม ซื้อขายได้ผมราคานี่บ่แพงนะครับเนาะ
เดี๋ยวห้องนั้นก็เดี๋ยวซื้อได้หมดละ
อืม ต่อดีป่ะพ่อนี่
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีกโอ้ย ต่อดีนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคนที่สนใจครับผม ลูกตัวที่สามในท้องนะครับเด้อเปิดราคาสี่หมื่นทองสองเดือนพริกแดงครับผม ครับพ่อซื้อยังครับพ่อ
พ่อโย่
พ่อยู่ มาใส่ครับพ่อ
อำเภอปะติว
อำเภอปะติว
ครับแม่
จังหวัดยโสนะครับเนาะ พ่อสะดวกให้เบอร์ติดต่อป่ะครับพ่อ
ใช่ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
สี่สองหกแปด
สี่สองหกแปดนะครับเนาะ ซื้อมาขายไปป่ะครับพ่อ
ซื้อมาขายไป
ครับผม อยู่ของไม่อีกป่ะครับ
มีครับมียังยังอยู่สองคมอยู่
อืม กะไปอยู่ไก่แล้วพ่อเนาะไปเบิ่งอยู่ของใดเลยต่อหนาคอขายกูโตพ่อ ราคาได้กันกับได้ขายนะพ่อเนาะ ครับผมสำหรับคนสนใจครับผม มาเบิ้ลขอกระไดได้พ่อว่า <laughs> มาเบิ้ลขอคอยเกลือต้มไก่นะพ่อเนาะ <laughs> อ่าครับผม
ติดต่อด้วย
ครับผม นี่นะครับเด้อสำหรับคนที่อยากได้ครับผมราคาบ่แพงนะครับเนาะราคาเกษตรกรนะผมสี่หมื่นงวดทองนะครับเนาะ อ่ะ
มิตรภาพห้อง
ราคาห่อต่อรองไหนครับผม อ่ะไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผมใกล้ๆกัน โอ้ย จะบาทครับนี่ ห้าสิบเก้า ง้อแม่สาวป่ะครับ ท้องแล้วป่ะพี่
บ่ครับของว่านเพิ่ง
อายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุ จักปีครึ่งนี่แหละครับ
ปีครึ่ง โอ้แน่นนะใหญ่ครับผมตัวนี้แน่นหนังยนต์เบิดโต อืม เอาออกแดดนะพี่ ให้เห็นสีงามๆเนี่ย เบิ่งนะครับเด้อ โอ้ยครับผม
นั่นนั่นมันเป็นหูปืน
สีขึ้นเลยครับผมแดงดีหนาใหญ่ อ้วนเต็มมีตำหนิป่ะครับ
ตัวนี้มันเป็นมันเป็นน้องติงครับ
นมติงนะครับเนาะขออนุญาตนะครับผม ติงไงแห้งไงแห้งครับพี่
เขาก็เบิ่นตำนี้ดอก
อ๋อติงนิดนึงครับผม
จังบ่มีปัญหาเดี๋ยวเวลาซื้อกัน
แม่นนะผมเขาจะว่ามกแล้วพอพี่เนาะ
คือคือขายกันแบบปลอดๆไปหน่อย
อืม งามนะครับเด้อลูกพ่อได้นี่พี่คืองามเด้อ
มันมันเขาเครื่องโตไว้นะครับ
อืม โบด
เขาซึ่งต้องเอาพันหาผมเนี่ย
เบิ่งโบดนะครับเด้อเครื่องโบดมีครับผม หาหมื่นเก่าแล้วครับเนาะราคาห้องครับผม ต่อรองเลยครับพี่ นะครับเด้อ เบิ่งครับผม เบิ่งถ่ายนะครับเนาะโอ้หนึ่งดีแดงดีแดงจนเหลื่อมครับผม ความสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบป่ะพี่ ครับผมบวกลบแล้วครับเนาะ พวกปีเครื่องครับผมใหญ่ดีอีกหลายนะ โอ้สำหรับคนที่อยากได้ครับผม ครับผมพี่ซื้อยังครับ
สีสี
ได้หอยสีนะครับเนาะไม่ใส่ครับผม
มาทางร้อยเอ็ดหมดแล้วครับ
ร้อยเอ็ดอำเภอใดครับ
ทางสามารถครับผม
อาสามารถอ๋อ สะดวกให้เบอร์ติดต่อป่ะครับพี่
สะดวกครับผม
ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดแปดสาม
แปดแปดสาม
เก้าหนึ่งสี่เก้า
เก้าหนึ่งสี่เก้านะครับเนาะ สำหรับคนที่สนใจนะครับเนาะสามารถติดต่อได้ครับผม อยู่ขอมีอีกป่ะครับ มีตัวเดียวนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ สวยครับผม สูงไง นิสัยดีครับผม ลมแห้งจะหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> อ่ะครับผมสำหรับคนสนใจนะครับเนาะสามารถติดต่อได้เลยนะครับเนาะ
ราคาจังคุยกัน
อืมครับผม หาหมื่นเก่าราคาห้องนะครับผมต่อรองได้อีก ขับบต่อกับส่งไงนะพี่เนาะ
ครับผมครับต่อกับส่งง่ายล้วนแล้ว
<laughs> เอ้ยส่งทันทีนะพี่เนาะ
ส่งไก่เนี่ยก็สิไปอยู่
<laughs> ครับผมถ้าบต่อเนี่ยส่งฟรีครับผม ไปกินต้มไก่พร้อมแล้วผมมาเนี่ย นี่นะครับเด้อ
ต่อกับไปส่งให้เขาละคันมันบ่ไกลเกินไป
อืม ร้อยโลแล้วพี่เนาะ
ครับประมาณนี้ได้อยู่ประมาณนี้ได้อยู่
อ่ะ ครับผมสำหรับคนสนใจนะครับเนาะสามารถติดต่อได้เลยครับผม อ่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับขอบคุณมากครับผม อ่ะครับผมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะเบิ่งง้อผูนะครับผม โอ้ยหนาไงดีครับผมแน่นดี ออกแดดจักหน่อยนะพี่ให้เบิ่งสีชัดนะ เบิ่งนะครับเด้อ แดงดีครับผมนิ่งดีคุณเสื้อครับผม
ซีวาย
ลูกซีไว้ครับพี่ ใบหลอดมีนะพี่เนาะ
ไปหลอดบ่มี
โอ้มันมีครับผม ซีไว้ครับผมแน่นเลยครับผมหนาไง
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าพี่ ความสูงพี่ว่าร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ กะบอกลบนะพี่เนาะนิดหน่อย นี่นะครับเด้อแน่นดีหนาไง อายุอะไรนี่พี่ ปีหนึ่ง โอ้ยผม หนาไงเต็มครับผมตัวนี้ เดี๋ยวนะครับเด้อ เนื้อหนังครับผม ไงดีหลายผมตัวนี้ แข้งขานะครับเนาะ อืม นี่ครับผม มันแข้งขานะครับเนาะ ลูกซีไว้นะครับเด้อเปิดตัวอะไรครับพี่ สามหมื่นเก้า ราคาห้องนะครับเนาะ ต่อดีจ้ะพี่ ต่อได้นะครับเนาะ เบิ่งครับผม สวยครับผมตัวนี้ สำหรับคนที่อยากได้เอาไปเลี้ยง คุ้มฝูงกันเลยนะพี่เนาะจังหน่อยนะพี่เนาะ คุ้มฝูงกันบ้านได้ครับผม หรือว่าอยากเอาไปขุนต่อก็ได้ครับผมเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะเลี้ยงหญ้า นี่นะครับเด้อ อ่ะครับพี่ซื้อยังครับพี่
หลุดครับ หลุดครับ
ในหอยรุดนะครับเนาะมาใส่ครับ
อำเภอมหาครับจังหวัดยโสธร
อ๋อ มหาชนะชัย
แม่
จังหวัดยโสนะครับเนาะสะดวกให้เบอร์ติดต่อป่ะครับพี่ นี่ครับผมลูกซีไว้นะครับเนาะเดี๋ยวถามเบอร์ติดต่อนะครับผม โอ้ยหนาใหญ่นะครับตัวนี้ เบอร์เต็มเต็มครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าสี่นะครับเนาะ พี่รุธนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับเด้อ งามครับผม หนาใหญ่เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งส่วนสูงพี่เพิ่นครับผมครับ <laughs> ส่วนสูงงัวนะครับเนาะ นี่ครับผม ซื้อมาขายไปป่ะครับพี่
อะไรครับ
ซื้อมาขายไปป่ะครับอยู่ของมีอีกป่ะครับพี่
บ่มีครับ
บ่มีนะครับเนาะ อ่ะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ครับผม สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมราคาร้องต่อรองได้ ขอบคุณมากครับ ครับเนาะ ผมมีอีกหลายนะครับเด้อเดี๋ยวพาเบิ่งอีกเลยครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ครับ นี่นะครับเนาะ โอ้ยเต็มครับผม เครื่องกับห่อนแล้วครับผมแดด <laughs> นี่นะครับเด้อ กะตลาดนี้มีพื้นพื้นที่หลายครับผมกว้างนะครับเนาะ กะผูกงัวบ่ได้ติดชิดกันชิดกันแห้งนะครับเนาะกับเว้นระยะครับผมที่เป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับเนาะยาวไปครับผมที่บ่เบียดกันแห้ง อืมตรงนี้ครับเด้อ งัวผูครับผม พี่ครับ เจ้าบาทนะพี่ เจ้าบาทพี่ <laughs> ผมเป็นโอ้ผมเป็นเจ้าของครับพี่ <laughs> พี่เป็นเจ้าของนะครับเนาะ <laughs> อ่ะพายางเบิ่งเลยครับผม หลายนะครับเนาะ เจ้าของบ่มีก็ บ่ได้อยู่น้ำแน่นะครับเนาะแล้วก็ เอ่อซื้อขายไปแล้วเนี่ยตลอดราคาอยู่ผมสิบ่ไปรบกวนนะครับเนาะ โอ้เบิ่งมึงว่าแม่ผม เครื่องห่อนแล้วครับ <laughs> ไฟลุกเสียแล้วผมโทรศัพท์ก็ห่อนครับผม นี่ครับผม โอ้เจ้าบ้านนี่พ่อ สองหมื่นแปดพันห้า ให้ลูกแล้วป่ะครับ ให้ลูกจะโตแล้วป่ะ ท้องป่ะครับนี่ อืม ซื้อมานะพ่อเนาะ สองหมื่นแปดพันห้าครับผม กะง่วเนี่ยสูงร้อยสามหานะพ่อเนาะประมาณนะครับผม ร้อยสามหาร้อยสามแปดนะผมบอกลบ ใครจะสายตานะครับเด้อ เหมือนกับผม อืม สำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะแนะนำมาเบิ่งตลาดครับผมว่ามีตัวเลือกให้หลายแล้วครับเนาะ ผมบ่สามารถไทยเบิดได้ครับผมมันหลายแห่ง อ่ะขอบคุณครับพ่อครับ งานเบิ่งเรื่อยๆครับผม โอ้ตัวนี้ครับผม โอ้ยเบิ่งหนอครับผม เบิ่งความแน่นของตัวครับผม ของไผ่เนาะครับนี่ เปิดเท่าไหร่พ่อ หกหมื่นสอง จะปีนี่ครับ ห้าปี โอ้ขึ้นหนาเลยครับ หนาไงนะครับเนาะ สูงนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ ร้อยสี่สิบนะครับเนาะโดยประมาณบวกลบครับผม ลามลึกนะครับเนาะ มันแมนเตี่ยนะครับเด้อมันมันอ้วนโหมันใหญ่หนานะครับเนาะ หกหมื่นสองครับผมราคาห้องนะครับเนาะ ต่อรองได้นะครับเอามาเอามาตัวครับ อืมตัวนี้จะบาทครับนี่
ตัวนี้หกหมื่นกว่าคือกันว่าสมครับตัวนี้
หก หกหมื่นเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นสองคือกัน
หกหมื่นสองแล้วครับเนาะ จะปีนะพี่
ตอนนี้สองปีกว่าครับ
สมได้แล้วนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับเด้อ ไหนไหนครับผมตัวนี้สีสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะพี่เนาะ บอกลบครับผม เขานี่เฮ็ดเฮ็ดมากป่ะครับ เขาเดิมนะครับเนาะไข่ดำดีนะครับเด้อ เบาลาเบา <laughs> มันต่ำป่ะพี่ <laughs> ยังว่าต่ำครับผม เบิ่งนะครับเด้อไข่ดำดีครับผม แดดนะครับเนาะอยู่กลางแดดนะผม หนาใหญ่แน่นดีครับผม สำหรับคนอยากได้นะครับเนาะราคานี้ครับผมหกหมื่นสองพันบาทราคาห้องนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ มีตัวอะไรอีกพี่ โอ้ ตัวนี้เปิดเปิดตัวไหนครับ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ด เมื่อจะปีครับ
ปีแปดเดือนครับ
ปีแปดเดือน โอ้หนาใหญ่ดีนะพี่น้องอยู่นี่ ไข่กระดำดีนะครับเด้อ สี่หมื่นเจ็ดนะครับผมราคาห้องครับผม สวยครับผมแดงดีแต่ว่าอยู่ในโฮมนะครับเนาะสีก็จะสีบ่ชัดเจนนะครับเนาะแต่ว่าแดงเบิดโตครับผม แดงเบิดโต สวยครับผม นี่นะครับเด้อติดกระทบจะน้อยนะครับเนาะหูยาวจะน้อยครับผมแต่กับไม่ห้อยแปลงของหูจะน้อยครับผม พี่ครับงวดสามตัวนี้มีตำหนิป่ะครับ
บ่มีครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
สองตัวนี่สมเลยแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมพ่อซื้อยังครับ
ชื่อเอครับ
น้องหอยเอนะครับเนาะไม่ใส่ครับ
มาแต่อุบลครับ
อุบลอำเภอใดครับ
อำเภอตะการครับ
ขอตะการพืชผลนะครับเนาะ
ครับ
สะดวกให้เบอร์ติดต่อป่ะครับ
ครับผม
ครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามสามห้า
สามสามห้า
แปดสามสี่ศูนย์ครับ
แปดสามสี่ศูนย์นะครับเนาะ
ครับ
ยุคของมีอีกป่ะครับ
มีครับ
มีหลายป่ะครับพี่
อยู่คอกมีหลายครับ มีทั้งวัวตัวแม่ทั้งตัวผู้
อืม มีเบิร์ดพี่เนาะ
ครับ มีทั้งควายงามนำครับ
อืมควายงามก็มี
ครับ
สำหรับคนที่อยากไปเบิ่งยุคของนี่สามารถไปได้ป่ะครับ
ไปเบิ่งได้ครับ
ไปเบิ่งได้นะครับเนาะ อ่าครับผมสำหรับคนที่อยู่อุบลนะครับเนาะอยู่ตะการพืชผลนะผมสามารถเข้าไปเบิ่งได้
ติดต่อได้ที่ โอ เอ ฟาร์มครับ
อืมโอเอฟาร์มนะพี่เนาะ เฟซบุ๊กก็อย่างนี้เลยบ่ครับ
เฟซบุ๊กวสันต์ สลูศรีครับ
วัดสันสลูศรี
ครับผม
ครับผม ก็ติดต่อไปได้นะครับเนาะโอเอฟาร์มครับผมตะการพืชผลนะครับเนาะ นี่เป็นราคาของนะครับเนาะ
ครับราคา
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ถ้าเหมาสามตัวบต่อเลยก็ส่งฟรีไปโหลดนะพี่เนาะ
ส่งฟรีครับ <chuckles>
<laughs> นี่นะครับเด้อขอบคุณมากครับ อ่ะสำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะ สวยกับผมเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้นะครับเนาะ
ครับ
หนาดีลามเลิกตัวนี้โอ้ย อากาศร้อนนะครับผม <laughs> โทรศัพท์มันก็สิบ่ไหวแล้วครับผม อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับเนาะ ครับ นี่เป็นนัดแรกนะครับเด้อ เขาเปิดสิบโมงนะครับเนาะเปิดทุกวันจันทร์อังคารแต่อาทิตย์นี้เปิดแค่วันจันทร์นะครับผม เปิดสิบโมงปิดประมาณเย็นๆนะครับเนาะ ขอเป็นวานะครับเนาะปิดวันแรงๆค่ำๆจังหน่อย งัวกะหลายครับผมแต่ว่ามันยืนแยกกันนะครับเนาะมันบ่ได้ยืนติดกันครับผมเพราะว่าโควิดนะครับเนาะก็เว้นระยะห่างครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับผมมาที่ตลาด อ่า บ้านบากนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับผมอยู่ใกล้ครับ เอ่อบิ๊กซี่นะครับเนาะบิ๊กซี่ยโสธรนะครับผมใกล้ๆครับผม ห่างประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับผมถึงหนึ่งกิโลประมาณนี้นะครับผมไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ติดกับปั๊มพีทีครับผม มาได้นะครับเด้อ เอ้ยครับผม อ่ะกระล่มแห้งนะครับเนาะ ผมกับสีบัวไทยโดนมาเลยครับผมล่มแห้งๆ <laughs> ผมยันท่านผู้ชมฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับเนาะ อ่ะ สำหรับ ทุกคนนะครับผมที่เบิ่งคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวมิกนะครับเนาะ มื้อนี้พามาเต็มจัดเต็มครับผมสองตลาดครับผม เจ็ดโมงเช้าผมอยู่เอ่อเตอุดมนะครับเนาะ <laughs> เที่ยงมาอยู่ยโสครับผม <laughs> อ่ะครับผมสำหรับคนที่ อยากมากก็สามารถมาได้นะครับเนาะ การก่อนจบคลิปนี้ไปครับผมครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมบ่าวมิคพาทัวร์นะครับเนาะ กสิลินรั่วจะหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเครื่องมันห่อนแล้วครับผมทำเวลานะครับเนาะเดี๋ยวเครื่องมันตัดก่อนครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ บรรยากาศคร่าวๆครับผม งัวก็มีควายก็มีนะครับผมควายงามควายบ้านๆควายแม่ลูก งัวโค้งงัวขุนมีเบิดนะครับเด้ออยู่นี่แต่ผมผม อ่าทายบ่ละเอียดนะครับเนาะว่าผมมาสายกับผมมาเที่ยงนะครับเนาะ ครับผม สไลด์คนที่คนที่มาคลิปนี้ครับผมก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม <laughs> ลิ้นรั่วแล้วครับ <laughs> เมื่อยครับผมหอนแดด อ่ะ มือหนานะครับผมบามีภาพไปใส่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อ สำหรับมือนี้นะครับผม บ่าวมิคพาทัวร์ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณหลายๆครับ